เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะวันนี้เราก็ไม่ต่อกันเลยกับ part 3ครับผม ก็มาอยู่กับ เหมือนเดิมนะคุณเป่าริปเปอร์นั่นเองส่งเสียงหน่อยดิ เป็นไงคุยแบบเบาๆนะฮะโอเคเราไปต่อกันเลยกับ part 3นะครับ ไม่ได้ cast ไปวันหนึ่งเอาละแบบมันรู้สึกถึงแบบ อะไรก็ไม่รู้นะ โอเคนะครับ ไป ตรงไหน เราต้องขึ้นไปข้างบนเฮ้ย ไอ้
โอ้โห
อ้วน ไอ้สัตว์มีคนกระโดดลงมาต่อหน้าต่อตาเลยอย่านะเว้ย กูแอบก่อนกูแอบก่อน โอ้โหเมื่อไหร่มันจะออกไปจากชีวิตก
ถ้ามันเข้ามาปุ๊บ ถ้ามันูเข้ามาปุ๊บก็ต้อง stop เกมแล้วเริ่ม cast แล้ว cast ใหม่
ไม่เอา เข้ามาต้องวิ่ง มันเข้ามาต้องวิ่งมันไปแล้ว1 2 3 4 5 5 9ครบไป อย่า หันมา อย่าหันมา ไปแล้วไปแล้วนะ ไปแล้วนะ อย่านะ อย่าหันกลับมานะ คือ น้ำ เฮ้ยมันเห็นกูมันเห็นกูมันเห็นกูแล้วไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มันเห็นกูแล้ว เฮ้ย มันเห็นกูแล้วมันเห็นแล้วเห็นแล้วจริงจริงมันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว
ดักหน้าดักหน้า
ดักดาพี่มึงที มาปะวะ แม่งมาแม่งข้ามแล้วแม่งข้ามแล้วอย่า แม่งครึ่งทางแล้วแม่งครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วกูไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่งเรื่องนี้ไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเคทางนี้โอเคช่องแคบช่องแคบไปแล้วอย่า โอ้ยไม่ทันไม่ทันสาเหตุเพราะมึงอ้วน มึงอ้วนไม่ได้แดก
เออกินเนื้อหมูมั่ง
หยุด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 ดึงหยุดเด็ดหัวคนได้แล้ว เด็ดหัวก็ไม่ได้กินไอ้ห่า มึงจะเด็ดไปทำไม เอ๊ะตรงนี้เหมือนจะจำไม่เหมือนจะจำกูจำไม่ผิดหรอก ไม่มีคนอยู่ข้างๆนะไม่ได้แดกนะฮะ กูจำไม่ผิดกูจำได้ โอเคปะ ไป ตรวจตรวจตรวจ ทางไปเฮ้ย เชี่ยแม่งตามกูอะ เอาไม่ตีกูด้วย ไม่ตีกูด้วยนะฮะ มันไม่ตีเราเราก็อย่าไปตีมัน เอานี่มันทางที่เรามา ติด ไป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  โอ้ย เชี่ยนี่อย่าทำงี้ดิ อย่าทำงี้อย่าทำอย่างนี้อื้อ ไม่มีถ่านให้กูเลยอะ เปิด มันต้องมีสิ แบตเตอรี่อะ ฉันต้องการช่วยคุณ กูไม่ต้องการให้มึงช่วย กูไปแล้วน่าจะไม่มีถ่านแล้วแหละไป ฮึบ ไปฮึบ อย่า เนิร์สพ่อมึงสิ แน่ อย่านะ ไปแล้ว อย่าโอ้ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์อย่าละไม่ได้แดก ไม่ได้แดกณจุดนี้ไปเอ้ย ตกนะฮะ โอเคเมาส์เลื่อนไม่ค่อยได้ เป็นไรไม่รู้ เมื่อไวไม่รู้ ไปแวว ถ่านกูก็จะหมด อีห่าปิดไว้ปิดไว้ เชื่อใครอยู่ข้างหลังกูอย่านะ ไปละอย่าทำอะไรกูนะ ไม่ทำอะไรกูด้วย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ To jump from the ledge move forward กระโดดกระโดดโอเคหามุมหามุม ไปแล้วนะ เพื่อจะเป็นฉากสุดท้ายเราตกไปหัวแตกตายทำไงเนี่ย เราต้องอัดไว้ โดดได้นะฮะไม้แข็งแรงเอา แข็งแรงแต่เปิดประตูไม่ได้เปิดไม่ได้หรือมันล็อก มันล็อกมันล็อกแฟ้ม มันไปดิ้นอะไรใต้เตียงวะเพื่อน มันล็อกไม่ได้แดก โอ๊ะตัน อ้าวมีสองทางไอ้ ปิด อะไรอ่ะ ตำรวจเลย แบตกูก็จะหมด เดี๋ยวรีแบตก่อน อย่านะ อย่านะ
มันทำอะไรก็ไม่ได้หรอกเปลี่ยนไปเถอะ
ไปวิ่งไป
แล้วเขายืนยันอะไร
ไปเถอะ เราไม่อยากยุ่ง เฮ้ยไอ้สัตว์โอ้ ชี้แม่งรัดคอกูแม่งรัดคอกูแบบอุ้ยเออไอ้เหี้ยกูผิวกูผิวไม่ได้แดก ไม่ได้แดกกูผิวกูหลบมึงได้ อย่าคิด โอเคเราเจอรู ใต้เตียงไม่มีอะไรไป โอ้ยสัตว์เปิดไฟมา ไป เรื่องนี้วิวจะไม่ยุ่ง
เปลี่ยน
ถึงทางไปแล้ว
คุณเปลี่ยนใจผมก็เปลี่ยนรหัส
<laughs> ปึ๊บ เปิดไม่ได้ เปิดโอ้ยมืด เฮ้ยไม่มีตู้ล็อกเกอร์วะ
ยังไม่เป็น
ทำไมมีตู้ล็อกเกอร์ เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้มันเห็นอะไรขาวๆ เมื่อกี้ขาวๆมันปั๊บเข้าไปข้างใน
รู้สึกไม่ดี
เฮ้ย Walrider
ว่าร้อยเด็ก
Walrider นี่เป็นแบบ เป็นพลังงานอะไรบางอย่าง หรือว่าตัวเมื่อกี้เปล่าวะ แต่มันเหมือนมีคนสาดน้ำลงไปมันก็ไม่ใช่นะ อ้าวมีคน
สาระ
มันเหมือนมีคนสาดน้ำมันเหมือนน้ำอ่ะปุ๊บกันลงไปตรงเนี้ย
มันไม่ได้สงกรานต์นะลูก
หรือว่ามันจะนำทางเรา สงกรานต์นั้นนะจุดนี้ สงกรานต์ก็ไม่ได้เล่นหาอะไรเลย เล่น Outlast What the fuck What the fuck What the fuck ในถ้ำนี่มีอะไร โอ้โหอย่าลุกอย่าลุกไปละไปละอย่านะอย่านะอย่า ทีไม่ลุกเอ้าอ๋อมันนั่งอยู่ นั่งอยู่มันนั่งอยู่ มันนั่งอยู่นะฮะ ไปเก็บแฟ้ม เหมือนมีคนวิ่งตามว่ะเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมีเสียงคนวิ่งตามตัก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 เหยียบน้ำมาอย่างแรงเลย ได้ยินเสียง กูได้ยินเสียง กูได้ยินเสียง ไปนะ ลงโอ้โหน้ำ
โค้ดรหัสคืออะไรวะ
ไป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  เดินไปฮะโอ้ยไอ้เชี่ยอ้วนเชี่ยอ้วนแม่งโดดลงมา เฮ้ย อย่า เดินกูกลับช่องแคบนะ กูกลับไปเจอคนวิ่งตามดีกว่าเจอมึงไอ้อ้วน นะ เหมือนเราจะต้อง ไปหาวาว ไปละ ไอ้อ้วนอย่ามานะเว้ย อย่านะเว้ย อย่าอย่าอย่าไปละไปละไปละ อย่ามานะ กูไม่อยากยุ่งกับมึงไปละ
โน
เดี๋ยว
ไม่บอกน้องพิมพ์มาแล้วพี่จะเปลี่ยนรหัสเหรอโอ้โห ผมไม่โง่นะครับพี่
มันจะมีคนมาเปล่าวะ ไอ้อ้วนมันจะมาเปล่าวะมันจะได้ยินเสียงกูเปิดวาล์ว หรือเปล่ามีล็อกเกอร์ป่าวะในเนี้ยมีนี่หว่า อย่านะเว้ย เสียงโซ่มาแล้วว่ะ แม่งมาแม่งมาไอ้เหี้ย เชี่ยกูเข้าละกูเข้าละ
โดนงง
โอ้โหไอ้อ้วน อยู่ตรงนั้นนะแล้วกลับไปกลับไป อย่า แม่งตรงมาที่ล็อกเกอร์แล้วอย่าเปิด โอ้โหโอ้ อู้ไอ้อ้วนไอ้อ้วน อู้มันทุ่มแล้ว ไอ้อ้วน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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอทางขอทางเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหติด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  เดี๋ยวมันตามกูมาติดติดเดี๋ยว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 ไอ้อ้วนไอ้อ้วนถอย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 เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์อ้วนไอ้สัตว์อ้วน โห ติดติดเฮ้ย อย่านะเว้ย เอาจริงนะเว้ยคริส อีห่านี่มันเป็นแบบ หมูตอนตัวหนึ่งนะที่หลงฝูง และแม่งมาอยู่ในโรงพยาบาลบ้า เลยกลายเหมือนแบบกลายเป็นหมูบ้าเลย มันคือหมูบ้าตัวหนึ่งนะฮะ โอเค เหมือนวาวน่าจะอยู่อีกฝั่งนะคะฝั่งซ้ายแต่อีอ้วนมันเดินเข้าไปเมื่อกี้เนี้ย จะไปยังไงอะ งั้นก็ งั้นต้องรอแล้วล่ะนะจุดนี้ ต้องรอมันเดินออกมาเข้าไปฝั่งขวานะฮะ เพราะมันจะเดินไปฝั่งขวามันไปตรวจ โอเคมันเดินออกมาแล้วตรวจเร็วๆนะมึงอะ มันเดินเข้าไปแล้ว มันเดินเข้าไปแล้วงั้นกูก็ขอเข้าทางซ้ายทางซ้ายอย่าไปแล้ว เข้าไปดิโอเค อย่านะ โอเคไปเลยเย็ดไปแล้ว ไปแล้วนะจุดนี้ นะจุดนี้ โอเคกูมีช่องแคบนั่นไง ช่องแคบมึงเข้ามาไม่ได้ถึงมึงได้ยินเสียงมึงก็เข้ามาไม่ได้ โอเค ไปฮะ อ๋อใช้บันไดนะเหมือนน้ำจะลดลงแล้ว คือน้ำลดลง น้ำลดลง งั้นเราก็ไป
เดี๋ยวดูนะดู โอ้ยเดี๋ยวดู
ไปฮะณจุดนี้ เด็กอ้วนมันจะเดินมาฝั่งนู้นโอ้โห เดินมาเร็วเร็ว ทำไมมึงเร็วจังไอ้อ้วนเมื่อกี้กูยังเห็นไปอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลยนะ มันเห็นแล้วหรือว่ามันแกล้งไม่เห็น แม่งไม่เห็นกูกูไปแล้วไปแล้วสัตว์ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย frame rate ตก กระโดดดี ไปเยสกูรอดแล้วไปนะณจุดนี้ฮึบนี่ไงจริงๆด้วย ลงบันไดลงบันได โอเค
เฮ้ยเปลี่ยนรหัสตัว
โอเค ต่อขายตัวอะไร
จะแรกเอามามันต้องเปลี่ยนเลย ตัว
ก็ยืนยันแล้วไง
อืม แล้วทำไมไม่เข้าตัวเก่าไปวะ
เอ้ยมืดมืด อย่าเพิ่ง
โอ๊ย
เฮ้ยทำไมในนี้มันมืดจังวะ โอ้ ไอ้ห่าสะดุ้ง จะฉันตีนไป เฮ้ยสัตว์ ขึ้นไปมันจะตีกูไม่น่าจะตีนะฮะ ถ้ามันโผล่มาเมื่อกี้มันเห็นเรามันแบบ มันคงไม่หนีหรอกมัน หรือว่ามันจะไปหยิบไม้มาเตรียมรอตีกู ไม่มีนะฮะ Find a way out of the sewer ไปไป เฮ้ย Father Father เมื่อกี้ Father มาบอกให้เราออกปะ มีถามไหม อะไรอ่ะ มันบอกอะไร ด็อกเตอร์เวอร์นิก ไม่รู้เรื่อง กระโดด โอ้ หน้าแดง
ทำไมดีก็สูง
ตึกคนไข้ชายกับตึกคนไข้หญิง โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ